ผิดหรือพี่จนเกิดมาเป็นคนที่ไร้ราคา เขามีหน้ามีตาได้เงินเคยไปหอดสภาถ้าเป็นกายบอกเพื่อนายคนบอกมีเงินเดินถนนบนดินรถล่าบ่มีใส่หาแล้วใดวันวันลิ้นชีบีบเขาเบิดทุกด้านใจหน่อยนั่งหงอย นั่งตะลอยใจเศร้า เขามองอย่างเรา เหมือนไม่ใช่คนเขามองเราเหมือนเศษกระดาษไม่อาจจะงนว่าคนจนก็ช้ำใจ รู้หนาวรู้ร้อนอาวรณ์เหมือนคนทั่วไป ถึงเธอรักแท้พ่อแม่ยื้อเธอจากไกลยังมีเยื่อใยต้องตัดใจคบคน ถามจริงๆด้วยใจแสนซื่อนี่คือเหตุผลว่าคนจนก็ผิดหรือเธอ จนทั้งเสือผิดไปหรือเธอจนให้ไก่เปิ้นสรรเสริญผู้สร้างภูเขานั่นบางมูลเป็นบุญบุญมั่งมีเงินตายังไปยังมาพอมีของตอนยังไปนอนไก่ไปนอนไก่กบเต่าตัวเองให้เขาได้คุยไงยังจริงไงจึงผมบ่เคยเฝ้าว่าเขา คนเราฉันอยากเกิดมาจน อยู่ในหน้ามนที่มันเหลือเกิดได้ จะซื้อเครื่องบินสัมปทานรางรถไฟสร้างตึกใหญ่ใหญ่ลอยหลังให้แม่ยาย เสียดายตัวเองเหลือล้นคนจนนอนแทนนอนขังผิดหวังคนได้เยอะเย้ยเห็นหน้าเหมือนก็เหม็นเน็ตยังผ่านพนมน้ำลายยังยังกายคงหน้าสำงำทั้งเวรทั้งกรรม คนจนพอ ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดปรบมือคอยมีเงินหลายๆครับ ใจดีใจงามมื้อนี้เป็นบุญวาสนาหมอลำใจเกินร้อยเดี๋ยวผลงานใหม่ปีที่สิบหนึ่งทศวรรษมาอวดสายตามาฝากมาตอนพี่น้องปทุมธานีพี่น้องจากไกลจากไกลที่มาให้กำลังใจครับขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณรางวัลนำใจห้อยยิ้มเสียงปรบมือพี่ๆน้องๆทุกทุกคนครับเปิดฤดูกาลใหม่มื้อนี้เป็นงานที่แปด ขอบพระคุณพี่น้องเบิ่งแย่งสนับสนุนกันโดยดีมาโดยตลอดตั้งแต่ปีแรกจนมาฮอดปีนี้ครับหมอลำใจเกินร้อยคันบ่มีพี่น้องให้การสนับสนุนก็คงสิบ่มีมื้อนี้ครับเดินทางมาฮอดปีที่สิบแล้วทีมงานของเฮายังเข้มแข็งและก็พร้อมที่จะมีผลงานที่มีคุณภาพฝากตอนพี่น้องรับใส่เจ้าภาพเสิร์ฟพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจังใดก็แล้วแต่ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆใส่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยเสียงดังๆในจ้า ทิมคุ้มเมื่อยคุ้มลาทิมปัญหาอุปสรรคมื้อนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเอาใจใส่กันละกมวลไปน้ำกันเด้อ ใส่ขอเสียงคนสิโยสอดแจ้งนะครับ
มันสอดแจ้งได้อยู่บ่
สอดแจ้งมื้อนี้สอดแจ้งบ่ได้เฮาไปสอดแจ้งอยู่บ้านเฮาก็ได้ตัวแม่นบ่ เอาผลงานมาฝากกันพี่น้องมีกฐินผ้าป่าอย่าลืมคือทอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ยืนยันยังยืนยันว่ารับงานราคาเก่าเศรษฐกิจบ่ดีค่าน้ำมันแพงค่าแห้งสูงแต่ว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่ก็ยังยืนยันว่ารับงานราคาเก่าทุกระบบคัดสรรกันกองมาให้เป็นความสุขของพี่ของน้องแต่ก็บ่อาจสิบประเมินไว้ว่าสิถูกใจพี่น้องมากหน่อยสำใดมวลบ่มวลหรืออาจสิมวลบ่พ่อนั่นให้คิดว่าบอยศิริชัยพร้อมทีมงานทุกชีวิตเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเด้อแม่นบ่ครับแม่จ๋า โอ้ยขอบคุณหลายๆฮะ สิว่าแฟนคลับใจก็ลอยมิตรผู้เฒ่ามันบ่แม่นเด้ แล้วเบิ่งแนมไปทั้งลมวัยรุ่นหลายพะโล ขอเสียงวัยรุ่น เอฟ ซี ใจก็ลอยในจ้า
รุ่นใดน้อครับ
<laughs> มันต้องเท่าหัวมันละ <laughs> มองใดที่มันดีแล้วพี่น้องย่องตืมเด้อมองใดที่มันบ่ดีพี่น้องสามารถแนะนำมาคันหักคันแพงกันเบากันได้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านบวกด้านลบเพื่อให้หมอลำใจก็ลอยเขาได้ยืนหยัดต่อไปเนาะสืบสานการแสดงศิลปวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนเฮาอีกหนึ่งโชว์พิเศษเฉลิมฉลองสิบปีหมอลำใจเกินร้อยครับ